การกินไฟเบอร์ให้เพียงพอในแต่ละวันจะช่วยคุณคุมน้ำหนัก ลดเบาหวาน และลดความเสี่ยงของมะเร็งได้ โดยที่ไฟเบอร์มีด้วยกันอยู่ 2 แบบค่ะ 1. ไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำ ไฟเบอร์ชนิดนี้ชอบน้ำ พอละลายน้ำแล้วจะกลายเป็นเจลในกระเพาะแล้วก็ลำไส้ ทำให้การดูดซึมน้ำตาลและไขมันช้าลง ช่วยคุมน้ำหนักและไม่ทำให้น้ำตาลพุ่งหลังอาหาร ตัวอย่างไฟเบอร์ละลายน้ำนะคะ เช่น โอ๊ต เบต้ากลูแคน ซิตรัส เพคติน กัมอาราบิก 2. ไฟเบอร์ชนิดที่ไม่ละลายน้ำ ไฟเบอร์ชนิดนี้จะพองตัวเหมือนฟองน้ำในท้อง ทำให้อิ่มไวขึ้นและขับถ่ายได้ดีขึ้น ช่วยลดท้องผูก ตัวอย่างเช่น เซลลูโลส ลิกนิน หลายคนกินผักทุกวันแต่ยังขาดไฟเบอร์ เพราะผักทั่วไปมีไฟเบอร์ไม่มากเท่าที่คิด ถ้าจะให้ไฟเบอร์ได้ถึง 25-35 กรัมต่อวัน จะต้องกินผักเกือบ 1 ถึง 1.5 กิโลต่อวัน อยากให้ไฟเบอร์ช่วยคุมน้ำตาลและคุมน้ำหนักจะต้องกินไฟเบอร์ให้ได้ทั้งสองแบบค่ะ และให้พอในแต่ละวัน ถ้าทำได้อินซูลินจะสมดุล ระบบขับถ่ายดี และร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นเยอะค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาสุขภาพกดติดตามช่องหมอจุ๋มไว้นะคะ